MG โฟร์ ดี ใหม่ สองพันยี่สิบห้า ราคาพิเศษ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กับชินนะคะที่ MG Mega สาขาชัยพฤกษ์ค่ะ วันนี้นะคะ ชินจะพาคุณลูกค้านะคะ มาชมรถนะคะ ตัว เอ็ม จี โฟร์ รุ่น D ใหม่ สองพันยี่สิบห้า สีดำตัวนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าตัวสีดำตัวนี้เป็นตัวที่ท็อปมากๆ และก็มีน้อยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็โทรเข้ามาหาชินได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมตัวรถด้านหน้ากันเลยค่ะ ตัวด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งรอบคันนะคะ จาก Metal Blue ค่ะ ตัวนี้นะคะมันจะเป็นการเดินเส้นสายนะคะ คุณลูกค้าเป็นสีดำ Piano Black นะคะ แล้วก็มาในเรื่องของตัวสีดำด้านนะคะ ตัดให้เข้ากับตัวรถนะคะ แล้วก็มีการขีดเส้นสายตรงด้านนี้นะคะ และ nameplate Metal Blue ค่ะ ตัวล้อนะคะ สิบเจ็ด อลลอยค่ะ และตัวนี้นะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ สีดำนะคะ และสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการเดินเส้นนะคะ ด้วยการตัดตัวสีดำด้านนะคะ และตัวสีดำ Piano Black นะคะ ตัวนี้นะคะทำให้ตัวรถนะคะ มันดูโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็ดูเท่สปอร์ตดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ และตัวนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของตัว nameplate Metal Blue นะคะ มาติดตรงด้านข้างตรงนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ค่ะ และตัวด้านหลังนะคะ ที่ชินจะพาคุณลูกค้ามาชมนะคะ ในตัว เอ็ม จี โฟร์ ดี สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้นะคะ เราไม่ธรรมดาค่ะตัวนี้นะคะ จะมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นในเรื่องของตัวสปอยเลอร์ที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้เพิ่มเติม และตัว Dark Tail ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีเป็นไฟ position นะคะ ด้านข้างนะคะ ตัดมานะคะให้เข้ากับตัวไฟเลี้ยวด้านหลังค่ะ และตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดรอบคันนะคะ ทั้งหมด สี่ จุด และกล้องถอยหลังอยู่ตรงด้านนี้นะคะ ตรงที่เดียวกับตัวโลโก้ MG ของเราเลยค่ะ และสเกิร์ตด้านล่างนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้เช่นเดียวกันเลยค่ะ เราจะตัดนะคะ ให้เป็นตัวสีดำนะคะ Piano Black ทั้งคันด้านหลังนะคะทำให้เข้ากับตัวรถ และให้ตัวรถนะคะ ดูเท่แล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นนะคะ เอ็ม จี โฟร์ ดี ใหม่ สองพันยี่สิบห้า กันค่ะ เอ็ม จี โฟร์ ดี ใหม่ สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้านะคะ ดาวน์ต่ำพิเศษนะคะ หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษ หรือว่าคุณลูกค้าอยากได้เป็นโปรโมชั่นแบบไหนนะคะ ทักมาสอบถามที่หลังบ้านได้เลยนะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หก หรือจะทักเข้ามานะคะ ที่เพจ MG Mega ชัยพฤกษ์หรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด ห้า ห้า ค่ะสำหรับวันนี้ชินต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ